เอาเลยครับวันนี้ก็อยู่กับช่องรถไถซิ่ง by supertum channel นะครับผมแล้วก็ฝากอีกหนึ่งเพจนะครับเกษตรยุค ใหม่นะครับ by supertum channel นะครับผมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้ในเพจด้วยนะครับ FC นะครับผมวันนี้มาล่องมันนะครับผม ก็ เมตร 30นะครับก็คือผมจะเอา รถไถเล็กนะครับ B21 แรงเข้าร่องนะครับ เนื่องจาก ที่แล้วนี่เห็นไหมครับหญ้าเอาไม่ทันครับก็เลยเปลี่ยนแผนนะครับอันนี้ไถ2รอบนะครับดูสิครับ2รอบแล้วหญ้าเนี่ยมันยังขึ้นอีกนะครับผม ฝนตกแบบโอ้โหทั้ง3วันติดต่อ4วันติดต่อนะครับเพิ่งมาหยุดได้3วันก็เลยไถไว้แล้วก็เลยไม่ได้ไถอีก ดินก็ค่อนข้างแน่นนะครับ อ่ะมาชมผานกันเลยครับว่าผมตั้งผานยังไงนะครับผมตั้งผานแบบไปกลับนะครับผมมันก็จะได้เมตร 20พอดีนะครับทำยังไงนะครับผมเนาะมาชมกันเลยครับ ครับกับ MU5702 นะครับผมก็ใครที่จะล่องแบบนี้ก็พกตลับเมตรมาด้วยนะครับ ก็คือเอาง่ายคือ ฐานล้อเนี่ยผมวัดจากล้อเนี่ย มันประมาณ50เซนนะครับเนี่ยขอบล้อกับขอบล้อเนี่ย50เซนใช่ไหมครับขอบล้อด้านนั้นก็50เซนใช่ไหมครับส่วนที่เหลือเนี่ย ประมาณเกือบ เมตรนะครับเมตรนิดๆนะครับผม ล้อเนี่ยประมาณ45เซนไม่ถึง50หรอก ตัวนี้มันจะเมตรกว่าๆนะครับประมาณเมตร10เมตร20ได้นะครับผมเทคนิคของผมก็คือนะครับขยับ เห็นไหมครับผานใบเนี้ย ใบข้างขวาผมเนี่ยให้คมข้างในนะครับเห็นไหมครับมันกินรอยล้อพอดีนะครับมันอยู่ในกินรอยล้อด้านในพอดีนะครับเห็นไหมครับ มันก็จะออกมาห่างอย่างนี้ครับผม มันก็ออกมาห่างอย่างนี้ครับก็ประมาณ เกือบ50เซนนะครับ50เซนแล้วก็ระหว่างต้นอีกประมาณ20เซนนะครับข้างนี้ก็20เซนนะครับผม ก็ รวมกันห่างประมาณ ข้างต้นเนี่ยประมาณ30เซน30เซนก็เท่าไหร่ครับ50มันวัดได้ประมาณ เมตร 30นะครับผมเอาตลับเมตรวัดให้ดูดีกว่า แป๊บนึงนะครับ มันจะได้ร่องกว้างความกว้างประมาณเมตร เนี่ยครับ จากสันร่องนะครับ เดี๋ยวนะครับอ๋อขออภัยด้วยนะครับถ่ายคนเดียวนะครับ <laughs> นี่เห็นไหม จากกลางร่องด้านนี้นะครับมาถึงด้านนี้นะครับ เมตร 30พอดีนะครับเห็นไหมครับนี่ เนี่ย จากร่องด้านนู้นกับด้านนี้เมตร 30พอดีนะครับ เมตร 30พอดีนะครับผม มาวัดร่องกลางระหว่างล้อกันมันอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับประมาณ60กว่าเซนครับ70เซนครับผม ประมาณ70เซน ได้นะครับ ก็คือตัวเนี้ย ผมก็วัดง่ายๆคือตัวนี้80เซนนะครับผมเนี่ยเห็นไหม ใบผานเนี่ย80เซนนะครับผมเอาไว้เนี่ยจากรอยนี้มาถึงรอยนี้เนี่ยประมาณ80เซนนะครับ80เซนนะครับ ก็คือเอาใบแรกเนี่ย กินรอยล้อนะครับแล้วก็ข้างซ้าย ก็เช่นกันครับผมกินรอยล้อนะครับกินรอยล้อ มันจะได้คูแบบประมาณ80 เซนนะครับเนี่ยคูอย่างเงี้ย คูอย่างเงี้ยครับดูอย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับมันอยู่กลางรถพอดีเลย ด้านนี้กับด้านนี้ครับผมเอาให้กินรอยล้อด้านในนะครับ ข้างนอกก็จะเหลือครับ ก็วนไปวนมาได้ครับมันตั้งเท่ากันแล้วก็ไปกลับได้ครับผมไปกลับได้นะครับระยะห่างก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม ก็ไม่ตรงเท่าไหร่ครับดินมันแน่นนะครับผมมันเจอดินแข็งๆมันก็รถ พลิกไปพลิกมานะครับผมก็จะเอา B21 แรงนะครับเข้าครับผม เพื่อเป็นการลดต้นทุนและลดแรงงานนะครับแรงงานก็คือ แรงงาน ดายาใส่ปุ๋ยนะครับผม แล้วก็ฉีดยานะครับผมถ้า B21 เนี่ยผมมีโรตารี่นะครับโรตารี่เล็ก โรตารี่เล็กก็อยู่ประมาณ85 เซน80 กว่าเซนได้แหละ นะครับมันจะเข้าร่องพอดีฐานล้อรถ B21 ก็ผมเลือกตัวเนโรนะครับผมก็ฐานล้อ91 เซนนะครับผม91 เซนล้อหน้า8ประมาณ85 เซน นะครับ80 กว่าเซนนี่แหละล้อหน้าล้อหลังมันจะเท่าๆกันนะครับแต่กว้างไม่เกิน91 เซนนะครับผมตัว B21 นะ ผมก็เลยเลือกทำวิธีนี้ดูนะครับผมจะปั่นก่อนนะครับปั่นแล้วก็ ปั่นเสร็จให้ดินมันฟูๆนะครับเอาหญ้าเสร็จนะครับผมจะมีผานนะครับผานของช่างสารนะครับเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะฮะสั่งแล้วนะครับผมก็ทำไงได้ครับ ลงทุนไปแล้วก็อยากให้มันได้ผลผลิตที่ดีนะครับผมลดต้นทุนด้วยต้นทุนแล้วก็ไม่ได้จ้างเยอะนะครับ ก็จะเอาผานเนี่ยแหวกกบนะครับกบร่องให้มันอ้วนขึ้นนะครับมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับใหญ่ขึ้นนะครับเอาตรงกลางนี้ไปอีกนะครับมันก็จะใหญ่ใหญ่ใหญ่ขึ้นนะครับผมว่าเห็น เพื่อนๆในสมาชิกนะครับผมที่ในกลุ่มนะครับ เขาก็ทำได้ผลผลิตดีนะฮะ ปกติเราทำเนี่ยไม่เกิน5 ตันนะครับผมไม่เกิน4 ตัน5 ตันนะ อย่างเก่งเลย 4-5 ตันนะครับ ทั่วไปอย่างเงี้ยครับผมเนี่ยที่เขาทำอย่างเงี้ยสวยอยู่ ครับปลูกทีนะครับปลูกทีสวยขึ้นลำหัวเล็กนะครับ แล้วที่เขาทำนะครับผมเห็นเขาอ่ะ6 ตันขึ้นไปนะครับอย่างขี้เหร่เนี่ย6 ตันนะครับผมถ้าสวยจริงเนี่ยประมาณ7 ถึง 8 ตันได้นะครับทำเอารถเข้าร่องหนึ่ง ค่าจ้างแรงงานก็ประหยัดนะครับ ค่าแรงงานหนึ่งประหยัดเลยนะครับประหยัดมากๆเลยแหละ ค่าใส่ปุ๋ยค่าอะไรโอ้ประหยัดเยอะนะครับอ่ะไม่พูดเยอะนะครับเดี๋ยวมาพาชมสักร่องนะครับผมเพราะว่าไม่มีคนถ่ายนะครับ เดี๋ยวมัน เสียเวลานะครับเดี๋ยวไป สักรอบนะครับผม เนี่ยวิธีผมวิ่งอะผมจะวิ่ง ไม่เหยียบลงในร่องมากเกินไปนะครับเพราะว่ารถของเรามันกว้างแค่ประมาณไม่ถึง2 เมตร 90 กว่าเกือบ2 เมตรนี่แหละนะครับผมก็จะเหยียบล้อหน้าก็จะเหยียบ กลางๆอย่างนี้นะครับผม เห็นไหม เราไปดูด้านหลังครับ นี่ฮะ อันนี้คนงานสุดพิเศษนะครับ จอยลอยนะฮะ <laughs> จอยลอยนะครับ รับจ้าง เหมาคนเดียวเลยครับจอยลอย นะครับ ก็จะไปประมาณนี้นะครับ ไม่มีคนถ่ายให้ครับมันควบคุมไม่ได้นะครับ ก็ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับ โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมสวัสดีครับ